สองสาม
ไอ้ก้า
อันนี้นะครับนี่เทียนเลยเดี๋ยวเขากลับของเขามีหลุดออกโลลั่นโลลั่นละ
เออ เตือยกมันล่ำ
เฮ้ย
ก็ว่าเฮ้ยมั้ง
เดี๋ยวพอหลังสีเดี๋ยวเดี๋ยวตากำ
สุดยอดครับผม
เออ ได้เนาะ สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาแหมแล้วเน้อหนองหางปงบ้านเฮา นะครับ วันนี้ก็มีหลากหลายเมนูเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศ หลังก่อไฟกัน <laughs> เออเอกคมสันเขา มาเมนูแรก ปิ้ง พึ่งนะครับหางพึ่ง เดี๋ยวจะไปรีวิวอันอย่างก็ เอาเอาน้ำผึ้งสักวันก่อนนะครับ ผึ้งธรรมชาตินะครับ ทำเบ็ดเหมือนเดิมนะครับแต่หมูอ้วง <laughs> เด็กมันกินยาก ต้องจัดเมนูมาเองนะครับ เสริมทับ พึ่งนี่จึงให้ลำต้องเกลือทา ใครหมใครมีนะแบบนี้เนาะเนาะ เริ่มจะออกกันละ
ห้างเกต
อืม ส่วนนี้เป็นป่าบ้านะครับที่ได้กันมาแต่คืน นะครับ มาเดินพยาบาล ย่าง กิโลวะตัวคืน
สามลูกกึ่ง
สามลูกกึ่ง
นี่กันนี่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 
ข้ามป้ามันก็หอม
เรียกเป้านี่กะ เปิ่นจะอ่านไฟแห้งน้อยอีก ไม่รู้เรื่องเลย
แห้งกันแต่ดีโอ้ย
ช่วงนี้รู้สึกว่าฝนจะเริ่มมาละ น่าจะลวดเห็นละ <laughs> มันแตะเนาะ แรงมาป่ากำลังเข้าฝนไหลเงี้ย เลย ม่วน โอ้ป้อมหมดจอมป่าไก่
อ้าวป้อมเข้าใจอ่ะ เข้าใจอ่ะป้อม
เสียนป่าไก่
ป้อมปลากาย
<laughs>
วิทย์เหรอ
เออโดดท่อมนะ
เออถ้าวิทย์ติดอ่ะ
พระวิทย์นี่ปากกายนี่
เออปากไก่อะ
นั่นที่เขา
โอ้ไฟแห้งไปหน่อย ว่าป่ามุด
ถึงที่สุดใจ
มาละวิชาแปดหลอด <laughs> เด็ดเด็ดเด้อเด้อ อืม
ผมบอกขายเลยดักอย่างจะได้นะ
สวัสดีครับผมเอ็มซี อันจะพ่อกันง่ายวงแล้วอยู่ใกล้ถนนได้รถสนับ
นั่นพอเด้อ
มันได้ หายแล้วน่ะ
เดียวนี่มันต้องกลัวซะ คนสองขีดทั้งหน้าอยู่ทั้งนอกคนขีดเดียวนี่กักตัวอยู่บ้าน
นอก
เออ
ไอ้บูตรงนี้
เอกมีเบอร์ปุ๊อะ
อืม
ของเขาเนี่ยจะโดน
นี่โอ้นี่อยู่
ต้นแตกเนี่ย แผลฮะ ว่าเดี๋ยวตัวตัวได้บรรยากาศเลยบ่
เออ
ไปลองถามไปพอภาษาคุมเขาอีก
อืมเรื่องตึงป่านี่เมนูออเดิร์ฟอยู่นะครับ
เข้าหมู่บ้านประชาคม
เขามีเมนูเมนู
ไม่ใช่เนาะ
อืม
เอาหวัง
บรรยากาศ
หมู่บ้าน
ยำแรงนะครับ
นั่นก็โทรหาอ้ายนั่นน่ะมันจึงว่าเรา
เรียกกันแล้วเนาะ
ใจลองยอกเขาจะได้หู้คอนโทรลน่ะมันจะเร็วยังมันจ้ายังหาว่าโก
จากแกว่ายังคิดตึกกินบุยออกพระเอกอยู่ดูไอ้ยัน
เอ อต่อ
อ่ะปุ่นมาวิ่งนี่ละฮะ
อืมทำขนาด
ยัน ทางมันเนี่ย
พระเอกพระเอกยูทูบ
ท่านพระเอกดูตัวท่านก็ไข่นะพระเอกอีก
พระเอกยูทูบ
เดี๋ยว
เอออยากเกินใจเป็นไอ้เอก
ป่ากระสุนแล้วกัน
สารนะกะ
บอกผมเดี๋ยวเป็นกุ้มเป็นด้วยน่ะ
น้องไอ้บอกโครงการเป็นนางเอกไอ้บอกไอ้แล้วเรายูทูบอ่ะ เก่งนะ
เฮียนเดียวกันได้
ไอ้นะกะ
อืม
จะเป็นแต่เหรอ
ไอ้อย่างเขานะกะเทก
มันเป็นไม่ได้น่ะเพิ่งหนุ่ม
ผมเลยบอกว่ากำนันไปซอกตังมาคนละเจ็ดหมื่นนี่เนาะไปเอาน้ำมันสี่แสนนี่
เราน้ำน้
เขามักเป็นมังออกเป็นงู
เอาใส่อันนี้เอาใส่แกงงุ่นนะครับนี่นะหม้อ
อืม
เอ้ยหนึ่งหนึ่งกับเราเนาะ
เกลือเกลือ
จีกับเราหาหนึ่งกับเราอยู่
ำมา
เราไอเบียร์กันเลยเดี๋ยวมีเมนูเด็ดนะครับ
ไอ้ยันมาถ่าย
จะถ่ายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบัดถึงห้อน
ฮะเราเหรอ
หมูคนอื่นของกะ
อ๋อพระเอก
ฮะโอ้ป่าปิ้งมากแล้ว
ผม
ตัวจะเป็นมันจะเป็นพระเอกนะเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ดีพระเอก
ว่าจะเบียร์เป็น
เอ้ไอ้ยันมาเสิร์ชพอเนี่ยมันมีสรรพคุณอย่างลำนะ
ไหน
ดอกลมแรงไงหันบ้านนั้นเอาลงซาที่พักนั่นเนี่ยเขามาต้มชงซาวันนี้เป็นอย่างซาเนี่ย
ไม่หมดกะ
มันก็คิวตะกูนี่
บะคิวหวาน
เนี่ยแกะครับ
หวานขนาด
ดีกว่าเอามาแกะ
แดงมามันก็ต้องมีของนะครับเออแค่หลังแค่เอว
เอ
เขาถ่ากันนะครับ
ปูจีนเนี่ย
อ่ะอย่างไม่กินเดี๋ยวเขาถากันนะ
ส่งมา
เรา
จีนเนี่ยเองเนี่ยล้มแรง
นี่นี่น้ำป่าน้ำป่า
เนี่ย
มักได้เหรอ
มันไป
นี่แม่ผมสั่นมักมา
เขาถ่าเขาถ่าครับ
อืม
คนเขาแกะ
จับอยู่ มันเป็นลังตินนะ
มันเป็นปลาบ้ามันมีกลางครับเนาะ
เป็นควัก
เออเว้ย
ห้าบาทนะ
กลางนี้อยู่มันกลางกลางไงเนาะ
มันเนาะ
อืม
มันเหมือนกลางป่าอีซกป่านี่ครับ
อืม
ก็ลุมนั่นเก้าเดียวเก้า
เออเออ
เดียวมันได้อะกันหน่วยมัน
ไอ้อีนี่มันแจกเนาะ
ห้าร้อยโลโลห้า
อืมจะได้จมนะชนะสี่ศูนย์นะจมว่ะ
ย้อนหลังกันได้
อย่าเกลียดเหงา
สามพอคนเดียวมันจะม่วน
มาเจ๊ดึกมาดิ
อืม
โอ้ครับ
มามามาอืมปิ้งพึ่งก่อน เดี๋ยวต้มเป็ด อืมอืม
ปลาตัวนี้ไปไปย่างย่างซ้ายย่างขวาครับเนี่ย
เป็นเพศพระเอก
กินจิ้มนักๆ
พระเอกยูทูบ
โอ้ยเสียดายเนาะ
พระเอกยูทูบเอาไว้ละ
อ๋อหมูนี่นี่สองขีดว่าอะไรกัน
อันหมูอันหมู
หมูขีดเดียวเลยกัดเหรอ เออ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโคบอ่ะ
ไปแล้วยังไปแล้วเดี๋ยว
อืมเอาไปนึ่งเลยจะเหมาะเนาะ กำพริก
เล่นไปไปเม็ดไงอยู่
ถ้านึ่งนี่มันต้องแห้งกว่านี้หน่อยไอ้
ไปแล้วแล้วเขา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 เรียกเราเพิกละต้องรอแหม
ล่ะ อ๋อ
ย่างแห้งกว่านี้หน่อย
รอแหมติ้น
อืม
กูปิดน้ำเพิก
แต่เนี่ยถ้านึ่งมันจะไม่ล่ำถ้าย่างเหมาะละ สุดยอดเลย
อ๋อ อืม
ปลาร้าปลาร้านี่ไหนกันเทค นี่กี่เม็ดนะ เนี่ยเออ
น่าเออสวัสดีครับ
ครับบ้านอยู่ทำกันมาก่อน
อืมมาละ
เลือสายไม่หลุงนั่นน่ะ
อืม
เอาไม่ลง
ไอ้ไม่หลุงหน่อยคนอ่ะ
อย่างแนวข้องมาเลยนี่อย่างอยู่ตั้งไหนฮะ
กล้องอะไรนะกะ
เอา
พัก
เอาพัก
พายุไปลายพุ่น
อืม
เออหนีพายุสองสามคืนละ
บึด
ก็ฝนตกมันฝนตกเจ้าหรอวะเนาะสองทุ่มก็ตกแล้วเลยวะ
บึดนี่ บุญว่า
คนเท่าไปเยอะคนนะ
จะไปพอกระต่าย กับตังนก
เออ โอ้นี่ชุดต้ม
ระแวงนี่ฮะต้องนั่งโหลดว่าวันนั้นละโหลดว่า
เบียร์มาหา
ตรงอันนี้เกลือ
พักเกลือ โอ้เกมนะเอาจัดการเลยเนอะเบียร์นะ เออ
อ่าก็ไอ้
ปีใหม่ปีนี้เขาไม่ได้กินแล้วเขา
บรรยากาศยามแลงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้
ไฟแบบโบกับผิววก
ครับมันนอกเขา
ตั้งแต่เป็นพระเอกนี่ตึ้มปะหมดเลย
แต่ก็เออเน็ตจะได้บอกมันเขาคนเนี่ย
ไอ้นี่มันจะต้มกินต้มไปเย็นครับไง
หาที่จอป่า มีของของว่าหัน
ต้องเป็น
ไม่กินมันแล้วไอ้
โบหันถุงไหม
อ๋อแหละโอเคเดี๋ยวไว้มาหลับมาซ่ากันเนาะมา
ปีไร
ให้กินต้มปลาสะแง่อะ
ก้อยกัน ภาษาเงี้ย
เนอะ
ป่าจะได้ภาษาเงี้ย
จอน่ะ
ปลาสะแง่มึงไปเย็นหลวงมีหูนึกอะ
อ๋อ โอเคโอเค
พูดเตี่ยพูดอะไร
มันต้องไปไก่มึงแม่ของโซนนะ
เออ โอเคครับอืม
พูดเหมือนแล้ว
อืม
แต่ของปูแล้วมันคุดครับผม
โอเคตั้ม
พอดีเขา
เออเดี๋ยวป้ากันอืม
มันว่าว่าเออลำเดียวน่ะห้าหมื่นห้าหมื่นด้วย
ไปมามากันเนาะ
เราไปหาเลย
โอเค
น้ำโอ้สักลำ
มีมีมีฝาไหม
แก้ว มันการออกไปเลยมันหูหมอกนะ
นอกก่อน
มันจะดิ้น ตามร้านหนึ่งแก้วใส่เสื้อ
เบรกมหาศาลเขาก็หืมราคากับอันนี้เขาได้ที่
ปลาย่างในสุดยอดครับ ปลาเกลือนักเกลือแล้วมันย่าง
สองสองสอง
นี่
ตากแดดไว้สักแดด
คุณเขาชอบอะไรนิดหน่อยอย่างนี้มันถือเข้าไหวนี่ได้นั้น
โอ้ลำบอ
หืม
รู้ว่ามันตึ้งเข้าตึ้งลุกลุกที่ไร
เออเอามาเป็นบางส่วนก็ได้ อุ่นอยู่ฮั่น
แต่มันหมูมันตกกามันเข้าข้างใน
มาเลยดึงมาเลยอืม
สุดเกี่ยวป้อมหันอะไรเข้าสุดตึกอี เอามันนะครับ
อืมสุกแล้ว
มัน
พอ
ยอดครับ
อ
มาเข้ากับอืย่างจะได้กินรถไถมันลัดเขาที่ข้าวนาลุงปัดมาวกวกอันนี้
ม
อืม
ไถตรงที่โก้จ้ะก็อย่าข้ามข้ามข้ามอย่างได้ไม่จะ
อืม
อ่าเดี๋ยวผมจะจิ้มอันนี้กันนะครับเนาะ
ข้ามอ่ะ
เออ
อันนี้นิดอยู่กะ
ก็จะนี่พอเบียดแดงตัวเตียวยีนนี่เน็ตกับอีกา
อันนี้นะครับอันนี้สิ่งที่
อืม
กับอันนี้มันปึ้งขนาดนะครับ
อ่า
แว่นตาดำพ่อม
อันนี้พระเอกเป็นเป็นเลี้ยงละ
โอ้นี่แบบเบียร์เนี่ยพระเอกเนี่ย
ไก่หัวดิแตะอืม
เข้ากินเข้ากินเข้ามาแล้วก็ห้ามเจ็บต้องนะคืนนี้นะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช้าแล้วนี่มีละน้ำ
ไม่ได้เปิดน้ำคนแล้ว
อืม
มีเข้านี่เดี๋ยวเข้ามาฮือ
อืมกินบ่
มันห้อนมันห้อน
เฮ้ยไอ้น้อง
อืม
เฮ้ยอืม
เอาเลย ห้อนแน่
อืมนี่แค่เมนู แหลก
อืมเอาปาก
เป่าหน่อยนะครับเนาะ
เอออ่ะ
ห้อนลำไปออกเต่าเมื่อกี้นี่
อืม
ครับเหนียวยาฆ่าเชื้อครับ
ออกควันออกเต่า
เออ
กันกันโควิดเนาะ
อย่างนั้น
แม่นเอาเห็นหน่อย อืม นี่ก็หลานเบา
เออ
อืม
มันเป็นการทูเพศไอ้ เป็นการทอดเออ
ที่พอนี่นี่พอแล้วไม่ตกแล้วนะ
สุดยอดครับ
อืม
จะหักเลียดนี่
ปลามากินคนกินเนาะยำแรงนะครับ
แก้ว
แก้วส่วนตัวกับมีแล้ว
เออ
มาเลยแล้วยำเดี๋ยวเที่ยงแล้วอ่ะ
เฮ้ยจิ้มหมดแล้ว
มาไปดักจังไห้โมไปไหนเนาะไอ้กะ
สันในดอยเนี่ยที่กว่างโมงนะฮะหนาโมงถ้าโมงถ้าโมงแม่คนต้มนี่เออ
นี่
ขนาด
ถึงเป็นคนสั่งเนี่ย
เออเพิ่ง
เจ้าดีที่งานเราที่มองไงแต่ก็มันเรื่องหมดไอ้เบื่อคนโกรธมันอยู่มันหูมันอยู่ที่โคมนี่
เพราะว่ามูนี่เอาป่ามามาสายนี่ไงจ้องกัน
ได้หลาย
เบียร์เขาเนี่ยสุดยอดนะ เตรียมเครื่องเนอะ เพื่อกินมันหมดเนอะ เตือซื้อมากินหมดสักเตือกินไก่ให้น้อยวันนี้คนหลายนะจะหมดอยู่ ครับคนสองสามตัว
ใส่เลย
อืม
คนต้องได้ทายเป็น
อืมเอาละ มือต้องเร็วหน่อยอยู่แต่แต่หมูนี่นะ มือไว้หน่อย อืมมีการเตรียม
ต้องเรียกอ่ะไปทักเตรียมแล้วอย่าเก่งอ่ะ
อืม
เอาสดๆเลย
จะพอย่ำกันได้ทายก็เลย ย่ำได้ยกเนี่ยอร่อย ตีว่าอันนี้ไม่ได้กินที่แน่
เออ
แล้วนี่
อันนี้บิ๊กไอ้เชฟเอียนเขาต้อง เข้าดัง
ของกินมันค่ำของไอ้มันกินมันค่ำเหมือนกันนะ
เอาใส่ซ่าไว้
เอาแค่นี้แก่นั้น
พี่มีอยู่
ปรุงเลยเนาะเบียร์เนาะ
ใส่ซ่าใส่ซ่าเรียกเอาจด
เออเอา ไอ้ว่าเขาพากมาอันยาย
ปิหน่อย
ไอ้พูดสมัยพากมาก่อน ยากาย
โอ้โหขวบนะ
กินเล้งกินเล้งไหมเออเล้งลายฮะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้นะครับนี่เทียนเลยสักลุงกันเลย
เดี๋ยว เอฟ ซี ที่เจ้าจะว่า
สีดูเจ้าจังหวะ สีเป็นคน
นี่อย่างนี้ เดี๋ยวมันกำไม่ได้หรอ มันตาย
เออเรียบร้อยแล้ว
แต่จริงนี่ทำพริกได้
อืมก็ยาวด้วย
นั่นแหละเขาเขาตักเดี๋ยวไม่ได้แต่มันแด
มันม่วนตอนเนี้ย
เข้าใจยาก
ทำเบ็ดก็ได้ หัวหน้าคุมสัน
ยอดนะ
มันหมึกชุดนี้แต่ คุณทุกวันประมาณนี้
ได้แต่แก้เบีย
แล้วผมที่ไหนครับโทรศัพท์ไอ้น่ะ เบ็ด
เนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยว ผมกำคือมันแตก ลายงาเนาะ
อืม
อายุไหนน่ะ ดีว่าลูกจังเนี่ย
โอ้เหมาะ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 
เกิดมอนห้าแบบ
แม็กช่างไฟก็เตรียมแล้วครับ อยู่ที่นี่ก็มืดค่ำตลอด
ซ่าให้กับมาเจ้ากับ
ตัวนี้แปลงนะปลาเนียนโลสามร้อย
อ๋อไอ้ที่มัน
โอ้สมปวดไม่ใส่เด็กอะ อ๋ออ่ะดี ครับครับ เพราะเขามีมีมะนาวอยู่เนาะ
ไอ้คนจับตามปอกปอกหลาน ฮะ
อืม
ไอ้เดี๋ยวซักไอ้ซักไอ้ซักไอ้ซักนิดหน่อยเขาเขาว่าไอ้เหรอ
หอม
ที่เป็นคุณไอ้ให้หลานเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็คนนั้นต่อย
คนนั้น
แก
ในท่าบอกเขา
ไหนมาละ
เขามาเสียเงินที่ไอ้หนอ
มาละ ไหนมาละ ปอ เบียร์
โอ้อันนี้มันกระจายอ่ะ
ฮะ
นี่มันจริงมีหน้ามาฮะ
ไอ้ว่าบึด ลายปุหมดแก
ดีเลยใส่กัญชาก็หนาถ้าใส่กัญชานี่ตึงเออ
แตกแล้วนะเบียร์เนาะ
ครับได้
เอาละอ่ะผมจะเละลงไป
เดี๋ยวถ้ามันเละมันจะ
อืม
มาล้ำ
อืม สุดไงก้นไหล อืม มันก็น้อง
เพื่อความปลอดภัย มันไงทำไมเลย
เอาอ๋อในหงนี่นี่ ห้านะกะ เดี๋ยวมันนี่นี่ที่นั่งของคนเกี่ย
ตัวหมกอีนี่หมกหม้อน่ะถ้าตัวใหญ่ลำไปกับ
พี่ชายพี่ชายมาช่วย เตรียมถ้วยเตรียมจ้อนกัน มีซ่านะ
เฮ้ยซ้ำใจบักนี่ มันเต็มดี
ยัง โอ้มันอยู่ก้านน้อยเดียวมาได้เกียด
นี่ไอ้ได้ยี่ไอ้ไปว่าจอมเบ็ดอย่างเข้าวันวันค่ำกับมาเท ไปไปเขไปส่งไปขับไปนอนตัวเอง
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เนาะ
รอบเดียวจบ
เออยอดครับ ไข่หัวอ้าอ้าบอกงูมาเอาถ้วย อายแต่ เออเนี่ยตึงถ้วยตึงจ้อน เบียร์บริการ
ทุกแท้จะกล้าเบียร์
ไอ้เด็กไปอีนี่อีนี่
อันนั้นก็ยองอากาเน็ต
อ่าตัวคำนี้เออปากไงวะฮะปากไงวะฮะ
นี่เนี่ย
เออ
มันเป็นหอมเนี่ย
ใช้ใช้จานใช้ถ้วย
นี่บานี่ถ้าเขาไปขับ ตันเขานี่
ปากไงเนี่ย
หมื่น เออ
แค่กะ
ได้กะ
นางโป้อะไรก็
อืมเจ็บอืม
ลองลองชิม
ยอดเลยเบียร์เลย
ลองชิมมา
อ๋ออ๋อเฮ้ยนี่ครับบอกว่าหน่อยเนาะ
อืม
บอกว่า
เอาให้หน่อย
ขาเจือเนาะอันนี้กะแก้วให้
ได้หมดอ่ะเพราะอาชีพยาเออ
อ่ะนี่ถือเคสให้เจ้าตีเจ้าตังหน่อยเนาะ
ตัวเลย
เออ
ตัวเลยกะกึ่งมันปึง
อืม ไป
นี่เขากว่าจบไงพอวานี่มันกว่าโค
หูเนี่ย
อืม
อ่ะบีบเลย
ใส่มะนาวหน่อย
อ่อนมาเตะ
บีบใส่มั้งมือไอ้เป็นแผล
อืมเคี่ยวเคี่ยวเม็ดออกเนี่ยมันจะขมเนาะ
อันนี้
โอ้ต้องเพิ่มส้ม อ่าแต่สูตรนี้นี่สุดยอดเลย อืม
กว่าอยาก
อ่ะเบียร์จิ้มนะ อืมเบียร์ตักไปน้อง
เดี๋ยวบ่เบียร์มันสองสามชั่วโมงมันจะเข้ามาเดี๋ยวเบียร์น่ะจะมาน่ะ
อาจารย์ ธุรกิจหนักเนาะ อืม อืม ตักใส่จาน เออ
มัวก็ไปเข้ากับสวนลำไยแต่บอกว่าเป็นพระเอกยูทูบนี่แน่นอน
วันนี้ซ้ำวันนี้ซ้ำห้ายกับวันเนี้ย
เออ
โต
ดังเจ้าเป็นยังลุงไซนะครับ
เออหนังเก็บปืนกระป๊บจ้ะกะดู จริงหน้ามันหื่นลำเดียน่ะแต่งตัวสุดขนาด
อืมโอ้
คาแรคเตอร์
หนาวหนาว
มีคาแรคเตอร์
เล็กน้อย
อืมหนาว
อืม
ไปแล้วนะครับ
ขนาดลุงพลมันยังดังยังลุย
ที่แน่วัน
ผมพี่แตกอะไร
อืมเซเว่นมันติดติดโควิด
ว่ากาดึกกาดึกหมีกา
เอออันนี้สุดยอด
สี่ทุ่มบ่บ่เปิดแล้วนะเลยนะ
อืม
มีกา
โอ้แล้วบ่เก็บปะ
มันบ่มี
อ่าละจิ้มมาเหรอ
มีคนต่อ
เขาแต่เขากลับของเขามีหลุดออกออก
เตือยกมันล่ำก็ว่าเฮ้ยมั้ง
เดี๋ยวพอหลังสี่ทุ่มเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดครับผม
เออได้เนาะ
ไปพอแต่
เพิ่มเพิ่มมะนาว
เปิ่นกับประกาศกันหมดละกะ
ฮะ
กาดกันเซเว่นมันประกาศเลย
เอก มากระจิ้มกันเนอะอืม ฮะ ยังจะปีกกันละกะ เดี๋ยวจะปีกละกะนั่งกินนี่สักกำกะอืม
ปิกเทียมนี่มาอยู่บนได้ป่าแต่ว่า อาหารสูตรคนตึกละ
เน็ตขนาดนี้
เอาจังได้เขาตั้มเร็วเนี่ย
ตั้มเนี่ย
ใส่ยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
เหมาะครับเนาะยังไม่ได้กินยันเดียว
เดี๋ยวกะ ไปละเฮ้ย
เฮ้ยไปไหนอะ ฮะ
เดี๋ยวใกล้ไปปั๊มหนุกหวังเลย
มาส่งกูให้ในกล้อมกันไปคืน
จบหูกินยังก็เปิ่น อยู่ก็เฮา
เหมาะเยี่ยม
ใครตัวครับจะเล่นไปปั๊มได้กัน
เออสุดยอด
ยอมพระเอกเลย
มาค่ะของสั่งคอนเนอร์มาจิ้มกันเนอร์อืม เดี๋ยวให้คนบ้านไก่ชิมก่อน
จะเหมาะยอนน้ำผึ้ง
วังจ้างนะครับอืมคิดถึงทีมงานทางวังจ้างนะครับ เด้อ ครับหมูไอ้ต้อมไอ้เชียนเขานะครับไอ้ตี้เขา หลายคู่หลายคนนะครับ เอาไปตัวเลยน้อง
อันนี้
เออเนี่ย
โยเขาไปเกี่ยวเข้า
เออ
ไหน
อืม อ้าวนี่จริงคนเนาะ ไปเฮียนวังชามจีนักเหรอ
ถ้ามันกินที่ โหนะครับ ต้นป่าบอกเนี่ย
ไปใส่ไปใส่เบ็ดได้แต่แฝแต่วัน
ใจ
ถ้ามันกินนักก็ฟันใหญ่ถึงบอกแล้วบอกว่ามันกินน้อยฟันหมอซาบนะ
วันเบ็ดอ่ะ ไปเย็นวังจ้างนี่สักหยอดเดี๋ยวจะมีโอกาสนะครับจะได้ไปใส่เบ็ดกับลุงศรีเขาอยู่
มันกินหมูอ่ะหยบหยบ
ไปแน่นอนนะครับ
ปั๊บลูกกันจวบอย่าง
ใส่เบ็ดกับฟัน
ฟันใหญ่มัน
เวลานี่ฮอใส่ปลาบ้าแล้วไอ้อุ่นแล้ว อีกอะหม้อขนาด
ครับ
บัจกา
ติดต้นป่าบ้าน
เออสโลแกนเปิ่น
อันนั้นสโลแกน
เออ
ซ่องให้มันจะซ่องละ
เออโอเคครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเออ
ตัวน้อย
ปีละกาสาแปดหลอด นึกขนาดนัก
ส่ง
ความอร่อยมันอยู่ที่
ครับจะแวะมาแล้วนะครับเนอเมืองจอมกุ้งนี่อยู่ป้า
ตายแก่แห้งกว่าให้นี่ แก่แดดสักโมงอ่ะ
ไอเบียร์กับไปห้องเลยตื่น
ยายมาต่อ
เอาแหม
มากับไปอาบน้ำ
คลิปหนึ่งนะครับ
เกี่ยวก่อน
วันนี้จะปลาปลาเย็น
นี่เนี่ย
เข้าดีกับเข้ามันมัน
อืม
ปลาเย็นนี่ปลาไหลเนาะ
มันมันแบบมันก่อนหนัก
อืม
อ่า
อืมวันนี้เป็นคิ้วปลาไหลเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปนะครับ
ปากป้าป้าเนี่ยเลย พอมันเกี่ยวนานเต็ม
ที่ดูดกระช้างอ่ะ
อืม
อืม
มันจะกินปลา
มันได้ใช้ปุ๋ย
เออมันจะกินปลากินมาได้
อืมนะ
เออ
เอาเบ็ดละเบีย
เวียพี่ก่อนเนาะ
ครับดีกลับก่อน
ตัก
ไปไหนกลับไหน
ตัก
เดี๋ยวเขาไปสวนดู
มาละกันจะได้หนัก
อืม
ตักต้มปลาแล้วเนาะ
เข้าแต่กระสูอันนั่นน่ะ
อืม
เปิด
เฮ้ยตัว
อืม
ห้องตามน้ำพริกมาสมองป่ายไปสองสมองนี่เหลืองเหลืองละเหลืองละ
ลำไย
ขอบคุณหลายๆครับ
ขนาด
แป๊บเดียว
โอเคขอบคุณมาก
วันนี้นี่อร่อยมาก
อ่าเป็นกุ้งฮะ
ต้มเป็ดปลาเลียน
อืม
ขนาดไอ้บุญปุ่นจะบ่เป็นแต่เป็นว่าครับตัว
เอา
เดี๋ยวผมพักไว้นะครับ
นั่นน่ะ
โอเคครับผม
อาจารย์
เดี๋ยวเอาซองมาใส่
ครับขอบคุณครับ
เอาเอาเอาป่ายันเท่าไป
อืม
เอาซองมาใส่
คือพอใหญ่แอด
ตักแล้วตักแล้ว
ปุ่นยังเป็นแต่เป็นสามหลัง
อืม
พอก็เล็กดำจนหยอกไปบอนั่นหาว่ามีน้ำแน่นอนนี่พุ่งก็ควักอีหยัง ซื้อสายผ้าเชียงสี่ห้าหมื่นมือ
รุ่นกันนี้ครับ
ไปมีน้ำใช้กำบอน่ะ
แต่ป่า งงของไอ้คมสันเขานี่เนี่ยมันกินคำ
ลุงคุณที่ปลูกไม้ทำอย่างคือปั๊มแห่งงอเดี๋ยวหางเราปั๊มมัน
อืม
อืม
มาสักสาวตัวมันเป็นไร
อืม
อืมไม่ใช่ละแกจะเอาแป้งเยอะ
อ๋อไปเลย
เอาจังเชียง
โอ้มันมีไส้เล็กแหละ
อืม
อันเนี้ย
ใส่ใส่มันก็เนี่ย
ใส่กำลังหม้อ
บอก สี่ตัวลาบห้าตัวลาบ
เอาหม้ออาหารลุงโลกกระจงอันเราเนี่ยการกับเนี่ยการ
ครับวันนี้ก็มีสองสามเมนูเนาะ
ต้องหุงครับ
อืมตึงย่างป่าบ้านะครับ
ไปได้โต๊ะเข้าเนี่ยเออเหม็น
เนี่ยนะมัก เกลือยังดี
พักพักคอยอ่ะ
กับต้มเป็ดปลาไหลปลาเย็นมันเฮานะครับเนาะ
ห้าโมงกลางนั่นเนี่ยมันจะเอาบิดจะ
ปิ้งหางพึ่ง
มาก่อนคืนนี่แม่นหัว
อีกกับคนช่วยกินนักๆอีกกับมันจะมีกำลังใจซื้อมาเตือนเหลือเบ้อเหลือเบ้อเนาะ
เข้า ก็แล้วแต่เขาเกี่ยกันรับละก็มี
อืม โอเคเนอะขอบคุณ
ครับ
ขนาดวันเท่าเบ็ดหวันก็มี
ไอเบียร์นะครับขอบคุณ
เย่
รับ
ไอเอกด้วยนี่นะครับขอบคุณทีมงานคมสันเขานะครับ ไอดิวเขานะครับอืม
ไปนะแล้วฝั่งไฟเนี่ย
นะ
ไฟ
โอเคนะครับ
โอ้ตอน
อืม กำลังม่วนนี่เนาะ
มันเริ่มมาเดียว
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามเดี๋ยวจะปิดคลิปอย่างเก่าเนอะเนี่ย นี่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานดอยหลวงจำได้เหรอเดี๋ยวบอกก่อน
จำจำได้แล้วละ
เมียก็ไป
โอเค
พอพอ
พอเนาะ
นี่ทีมงานฮักเมียเนาะ
พี่ จมอย่าง
โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราปะกันใหม่ขอติดตามคลิปไอ้ชาติจะปาไปใส่ปลาปลาไหลเนาะปลาเย็น นะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราปะกันเอาวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมีย
เมียนาย
นาย เย้ ดังเหมาะคำนี้
ดังไงวะเองก็เมียจมอยู่วะ
เดี๋ยว